ในเมื่อเขาตั้งไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาไม่ยอมยกเลิกเรื่องแก้112
ครับ อ๋อเรื่องเดียวเรื่องนี้เรื่องเดียว
เรื่องเดียวเลยและพรรคอื่นทุกพรรคเขาบอกเขาไม่เอาด้วยกับเรื่อง112 ซึ่ง
ถ้าตอนนั้นแบบย้อนกลับไปถ้าก้าวไกลไม่มี112เนี่ยเพื่อไทยกับก้าวไกลน่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้
ก็จบไปแล้ว
จบไปเลย
จบไปแล้วถ้าไม่มี112จบไปแล้ว
จบเลย
เรา มีพันธมิตรที่ทำงานอยู่ในรัฐบาลร่วมกัน เขาต้องมีสิทธิ์ก่อน
มีสิทธิ์ก่อน
มีสิทธิ์ที่จะร่วมกับรัฐบาลก่อน
นี่คือมิตรทางการเมือง
อันนี้มันคือการหลักการของการเมืองเป็นอย่างนั้น้
โอ
ก็วันนี้เนี่ยเอา คือ สมมุติว่า เคย จีบกันมาแล้วเลิกกันไปแล้ว เมื่อแต่งงานใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ต้องโอกาสของคนมาคนที่อยู่กันเนี่ยก็ด้วยกัน
แน่นอนแน่นอนครับมันต้องเป็นอย่างนั้น มีคนจาก ก้าวไกลเนี่ยเขาเคยถามผม
ครับ ว่า
ถามว่า พรรคผมจะโดนยุบไหมครับ
ถามเลยเหรอฮะ
ถามต่อ
คนถามนี่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณไหมครับ
แล้วท่านว่าไงครับ
ของก้าวไกลไหมฮะ
ผมบอกว่า ผมเนี่ยนะ แค่โดนหมั่นไส้อะ อยู่เมืองนอก17 ปียุบไป3 พรรค
ไม่ต้องตอบเรื่องอื่นแล้ว
ต้องออกไป
แล้วไงต่อ
แล้วของคุณมันจะไปเหลือเหรอ
ตั้งแต่นั้นก็เชื่อเลยใช่ไหม
ก็ไม่รู้เที่ยวอย่างไม่รู้
กลับมาสภาวะปัจจุบัน
ครับ
เอานี้ผมอยากจะ สอบถามแนวคิดในฐานะที่ ท่านนอกเหนือจากเป็นอดีตนายกท่านคร่ำวอดแล้วก็ติดตามทางการเมือง รัฐบาลในปัจจุบันเนี่ย เป็นรัฐบาลที่พูดง่ายๆคือข้ามขั้ว เป็นการข้ามขั้วชนิดที่ทุกคนก็อ้าปากค้างว่ามันเป็นยังไง ทดสอบดำเนินการมาแล้ว1 ปี
ครับ
ข้ามขั้วเปลี่ยนนายกจากนายกเศรษฐา มาเป็นนายกแพทองธาร นายกแพทองธารภายใต้รัฐบาลข้ามขั้วและป่าสะเทือนเลื่อนลั่นอย่างเงี้ยมันจะเดินไปอย่างมีเสถียรภาพแค่ไหน
ผมว่า เรื่องเสถียรภาพนี่ไม่มีปัญหาเลย ไอ้เรื่องข้ามขั้วไม่ข้ามขั้วเนี่ย
ครับ
มันใครบ้านเรานี่มันชอบบัญญัติศัพท์
<laughs> คุณบากบั่นบัญญัติฮะ
แล้วก็ติดปากกันเลย จริงๆแล้วเนี่ย บ้านเราเป็นระบบ parliamentary system เป็นระบบรัฐสภาใครรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งคนนั้นตั้งรัฐบาลได้
รัฐสภา ถูกต้อง
แต่โดยมารยาทเขาให้สิทธิ์คนที่ได้ที่หนึ่งก่อน ถ้าตั้งที่หนึ่งตั้งไม่ได้ คนที่สอง
อันดับสอง
อันดับสอง
รวบรวมเสียง
ใช่ฮะมันไม่ได้เป็นการข้ามขั้วแต่มันเป็นระบบรัฐสภา
ครับ ครับ
ในเมื่อเขาตั้งไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาไม่ยอมยกเลิกเรื่อง แก้112
อ๋อเรื่องเดียวเรื่องนี้เรื่องเดียว
เรื่องเดียวเลยและพรรคอื่นทุกพรรคเขาบอกเขาไม่เอาด้วยกับเรื่อง112
ถ้าตอนนั้นแบบย้อนกลับไปถ้าก้าวไกลไม่มี1-2เนี่ยเพื่อไทยกับก้าวไกลน่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้
ก็จบไปแล้ว
จบไปเลย
จบไปแล้วถ้าไม่มี112มันจบไปแล้ว
จบเลย
ก็เพราะว่าจะเอา112นี่แหละ
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้
ประเทศต้องเดินต่อไป
ใช่ครับ
การเลือกตั้งครั้งหน้าสมมติว่าเกิดในปี 70 เนี่ย ตอนนี้ ศาลก็ห้ามพูดเรื่อง112แล้ว พรรคประชาชนก็ไม่ได้เคลื่อนเรื่อง112แล้วเนี่ยถ้าเกิดเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อไทยกับพลังประชาชนเนี่ยจับมือตั้งรัฐบาลได้ไหมฮะ ไม่พูด112แล้วก็ไม่มี112
คือวันนี้เนี่ย ผมไม่ได้คุยกับ
แนวคิด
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 วันนี้เนี่ยถ้าในฐานะเคยเป็นผู้ก่อตั้งพรรค
ครับ
มาเนี่ย เรา มีพันธมิตรที่ทำงานอยู่ในรัฐบาลร่วมกันเนี่ย เขาต้องมีสิทธิ์ก่อน
มีสิทธิ์ก่อน
มีสิทธิ์ที่จะร่วมกับรัฐบาลก่อน
โอ้นี่คือมิตรทางการเมือง
อันนี้มันคือการหลักการของการเมืองเป็นอย่างนั้น
โอ้
ก็วันนี้เนี่ยเอา คือ สมมุติว่า เคยจีบกันมาแล้วเลิกกันไปแล้ว เมื่อแต่งงานใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ต้องโอกาสของคนมาคนที่อยู่กันเนี่ยก็ด้วยกัน
แน่นอนครับมันต้องเป็นอย่างนั้น
เอาแล้วคนที่อยู่ด้วยกันมีประชาธิปัตย์ไหมเนี่ย
เที่ยวนี้เหรอครับ
ครับ
ประชาธิปัตย์เขามาร่วมเห็นไหมมางานเนี่ย
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
มีประชาธิปัตย์มาครับ
นี่
<laughs> สัญญาแนวคิดว่าต้องดึงเข้ามาร่วมกัน
คือวันนี้เนี่ย
เพื่อสร้างครอบครัวเอง
ผมว่าประเทศไทยเรา วันนี้ต้องสามัคคีกันนะ
ครับ
คือเราแบ่งหน้าที่กันทำแต่เราไม่ได้เป็นศัตรูกัน
ครับ
ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ตามนั้น แต่ว่ามาเป็นศัตรูกันทำไมเราคนไทยด้วยกัน